สวัสดีครับผมสุไลมาน ลูกสวนครับ
ตอนนี้สุไลมาน ลูกสวนมีรายการชกวันลุมพินีวันที่ สิบสอง นี้หรือว่าวันศุกร์นี้นะผมคู่ชกสุไลมานจะเป็นใครนะครับผม แล้ววันนี้เราจะมาดูการซ้อมของสุไลมานนะผมช่วงโค้งสุดท้ายและก็คู่ชกของเขาผมว่าซ้อมหนักขนาดไหน ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับ หลังจากเตะเป้าเสร็จแล้วนะผมสุไลมานก็จะทำไปทำการปั้มนะผมแล้วไฟนี้ก็จะมีสมิงดำนะผมหรือว่ามิสเตอร์นินจาเต่าของเรา แล้วก็เผด็จศึกลูกสวนนะผมนี่เป็น คนปั้มของสุไลมานนะผมแล้วก็มีตัวผมด้วยนะผมที่ช่วยลุมสุไลมานนะผมต้องบอกก่อนเลยว่าเราเห็นคลิปคู่ชกของเขาซ้อมแล้วเนี่ย เป็นที่หนักใจของสุไลมานมากๆนะผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปคู่ชกซ้อมอ่าคู่ชกของสุไลมานตอนซ้อมมาให้ดูด้วยคลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะผม จะปล่อยให้รันเรื่องการซ้อมอย่างเดียวเลยนะผมนะถ้าใครชอบหรือเราติดตามสุไลมานก็รอดูนะผมนี่จะเป็นโค้งสุดท้ายของการฝึกแล้วนะครับ
นี่แหละครับไซส์ นินจาเต่าครับผม ขึ้นมาจากน้ำแล้วครับ
อาบน้ำยัง
ตอนนี้บวมน้ำอยู่
อ๋อแล้วผมลืมบอกไปผมไฟนี้มีพี่เอ็มคนตัวร้ายผมที่เพิ่งได้แชมป์จากญี่ปุ่นไปมาลงนวมให้ด้วยนะผมบอกเลยว่า
ดูดิว่ามึงทนน่ะมึงจะทนพี่เอ็มได้ไหมเอา
มันแน่ๆนะผมได้ได้พี่เอ็มมาช่วยลงนวมมาช่วยอัดสุไลมานให้นะครับถ้าใครอยากดูคลิปเต็มที่สุไลมานลงนวมกับพี่เอ็มเต็มๆเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวไอไว้ให้ด้านบนเลยนะครับ
ซื่อฟันธงอย่างเกอร์ ยังไม่รู้อ่ะยี่สิบกว่านี่แหละ แรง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 สุไลมาน แรงอีก power สุไลมาน power power เลยพี่เอ็มจะชกแล้วเออต่อยชิงแชมป์ power สุไลมาน เออ เออ โบนัสนะโบนัสนะห้ามถอยนะ เออ เออ พีเอ็มอ่านมันเลยพีเอ็ม ขึ้นอีกขึ้นอีก เฮ้ยสุเลมานเนี่ย เออ สุเลมาน
และอย่างที่ผมบอกนะผมท้ายคลิปเราจะมีคลิปคู่ชกของสุไลมานที่ซ้อมผมบอกเลยว่าโอ้โหโหดมากครับผมน่ากลัวมาก เราแบบว่าทำการบ้านอย่างหนักเลยนะผมไม่รู้ว่าไฟนี้จะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามสุไลมานด้วยนะผม
สุมานลงไปแช่เลย
และตัวผมเองนะผมก็ถามสุไลมานว่าพร้อมไหมเขาบอกว่าเขาพร้อมแน่นอนนะผมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาก็บอกกับผมว่าสิ่งที่ผมขอกับเขาเนี่ย
เอาลงไปนอนเลย
เขาจะทำให้ผมได้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าผมขออะไรกับสุไลมานนะครับผม
มึงถามไอ้สุไลมานดิเนี่ยวันเกิดกูอ่ะมันต่อยวันศุกร์ใช่ป่ะ
ครับ
วันเกิดกูวันเสาร์วันที่สิบสามมันต่อยสิบสองของขวัญวันเกิดกูเนี่ยกูอยากให้มันได้อยากให้มันชนะกับได้โบนัสอ่ะกูขอได้ไหมของขวัญวันเกิดมันทำให้กูได้ไหมมึงถามมันดิ
อ่าဆယ့်သုံးရက်နေ့အဘရဲ့မွေးနေ့လေ
อ๋อ
အဘရဲ့
surprise surprise
အဘရဲ့ surprise
ได้ไหม
ได้ได้ได้
โบนัสเนาะโบนัสอยู่
อ่า อินชาอัลลอฮ์สลามะ
ได้ไหมขอ ขอของขวัญวันเกิดได้ไหม
สลามะ สลามะวันที่สิบสองชนะโบนัส
อ่า
ได้ครับพี่พี่บา surprise happy birthday
เออเออโอเคกูดโอเคฮะ
เออโบนัสโบนัสได้ได้ อินชาอัลลอฮ์
เชิญเลยเฮ้ย
และผมขอลาไปด้วยคลิปการซ้อมของคู่ชกสุไลมานนะผมยังไงก็ลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับ